บักแจก แจกแม่งห้าโตหกโต
เอากูแจ้พ่อให้แม่มึงยันพ่อแม่มึงมีแนวกิน
บักควายเอ้ยบักโง่บ่เคยเห็นคนโง่
มึงอยู่ไสเฮือนมึงอัน
ห่าหน้าหมามึงมาเว้าใหญ่ดอกมึงน่ะบักห่าควาย ห่าทุเรศตับเป็ด
อยู่ไสเฮือนมึงบอกกูมา
ใส่พองวะ
ว่าไงเฮือนมึงอยู่ไสกูว่ามามามาแม่
เฮ็ดเป็น
สังเกตสังเกตสังเกตมาหลุดมามาหลุด
คือ ให้ ให้อย่าให้อย่าให้
อยู่ไสเฮือนมึงอัน
อย่าให้เด้อ
สังเกต
อย่าให้อย่าให้โวยคือเด็กน้อยแหละบ่อายบ้านอายเมืองเขาว่าหั่น เว้ยอย่าให้
โอ้ยมึงเอาเฮือนมึงมาไหม
มี อย่าอย่า
มึงเอาเฮือนมึงมากูสิไปเจียบเลย
อย่าหัวฮ้อน มีดไว้ปากนะอย่าต้องบ่ต้องหัวฮ้อน มีดไว้ไปเอาไว้แดกเขาดีกว่าบ่ต้องเว้า
เฮือนมึงอยู่ไสกูถาม
หัว หัวฮ้อน โอ้ยอย่าหัวฮ้อนแม่ อารมณ์เกมวะ
โอ้ยกูจะไปฆ่ามึงทั้งผัวทั้งเมียมึงนั่นแหละ
โอ้ยกูบ่มีผัว